ด้วย background ด้วยสถานที่ด้วยผู้คนที่ตอนนั้นเราจัดธีมเป็นแบบ สมัยรัชกาลที่6อะครับเป็นแกสบี้อะไรเงี้ยก็ โอ้เป็นค่ำคืนที่ยอดเยี่ยมมาก
แม้ผ่านไป 10 ปีภาพจำก็ยังชัดเจน กับบรรยากาศความหวานเก๋ไม่เหมือนใคร ที่คู่รักก้อยโย่งเนรมิตพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้มิวเซียมสยาม ให้เป็นสถานพยานรักในวันแต่งงานของทั้งคู่ กลับมาครั้งนี้โย่งอาร์มแชร์ได้รำลึกความหลัง ย้อนไปไกลกว่าวันสำคัญ ชวนคนรุ่นใหม่ทำความรู้จักอาคารประวัติศาสตร์ที่มีอายุครบ 100 ปีในปีนี้ โดยมิวเซียมสยามจัดแคมเปญ100 ปีตึกเรา ถอดรหัสงานออกแบบอาคารสมัยรัชกาลที่ 6 โดยนายช่างชาวอิตาลี มาริโอ ตามันโย และวิศวกรคู่บุญ เอมิลิโอ โจวานนี กอลโล ให้เป็นที่ตั้งของกระทรวงพาณิชย์เมื่อปีพุทธศักราช 2465 โดดเด่นด้วยศิลปะแบบคลาสสิก อ้างอิงยุคกรีกโรมัน หากหัวใจสำคัญคือการปรับผังให้เข้ากับภูมิอากาศเมืองไทย เช่นการสร้างกันศาสตร์ที่ไม่มีในสถาปัตยกรรมคลาสสิก หรือการทำแผ่นคอนกรีตโค้งป้องกันความชื้นชั้นใต้ดิน เนื่องจากสยามมีความชื้นในดินสูง และเกิดน้ำท่วมง่าย เราจึงได้เห็นการก่อสร้างด้วยนวัตกรรมสุดทันสมัยในยุคนั้น อย่างคอนกรีตเสริมเหล็ก ซึ่งเป็นของแพงและหายาก งานวิศวกรรมล้ำหน้าตลอดจนความพิถีพิถันของช่างฝีมือ ทำให้อาคารแห่งนี้ยังมีความสมบูรณ์ทั้งด้านโครงสร้างและความสง่างาม ท่ามกลางศตวรรษที่เปลี่ยนผ่าน
เขายังคงใช้ไวยากรณ์แบบคลาสสิก เพราะฉะนั้นฝรั่งพวกนี้มาจากตูริน แล้วก็เรียนหนังสือในสาขาที่เป็น สถาปัตยกรรมแบบดั้งเดิมจริงๆ เพราะฉะนั้นเรื่องไวยากรณ์คลาสสิกเขาแม่นมากๆ เขาก็จะมีวิธีออกแบบที่จะคลี่คลายไอ้ความเป็นคลาสสิกอย่างเงี้ยเพื่อให้ฟิตกับเมืองไทยที่มีน้ำท่วม มีฝนตกหนักๆ มีแดดจัดๆได้
เอาแค่เรื่องในตัวตนของมิวเซียมสยามก็เป็นพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้ที่ ค่อนข้างจะ open แล้วก็ค่อนข้างจะ มีการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกกับความทันสมัย ซึ่งมันเหมาะกับผมกับก้อยมาก ซึ่งทำให้แบบโอเคผมก็เลยตัดสินใจแต่งงานที่นี่ซึ่งก็เป็นความทรงจำที่ค่อนข้างดี
โอกาสพิเศษนี้ยังมีการจัดแสดงนิทรรศการตึกเก่าเล่าใหม่ เผยโมเดลตัวอาคารตลอดจนห้องบันทึกประวัติศาสตร์ ถ่ายทอดในรูปแบบหนังเงียบ นับจากการก่อสร้างตึกกระทรวงพาณิชย์ที่เป็นอาคาร office building แห่งแรกๆของสยาม หลักฐานถึงระบบการค้าหลังสนธิสัญญาเบลลิงที่ต้องปรับรูปแบบให้ทัดเทียมสากล เช่นการเปลี่ยนมาตราชั่งตวงวัด นับ 80 ปีในฐานะสถานที่ราชการ ก่อนจะมีการบูรณะยกเครื่อง สู่การเป็นสถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้มิวเซียมสยาม มาร่วม 15 ปี เป็นตัวอย่างของการสร้างพื้นที่สาธารณะ พร้อมกับการอนุรักษ์อาคารเก่า
การทำให้ แลนด์มาร์คหรือว่าเป็นพื้นที่สาธารณะเนี่ยผมว่าในกรุงเทพยังค่อนข้างน้อยมาก แล้วก็จุดนี้คือจุดจะเรียกว่าเป็นใจกลางเมืองในยุคเก่าก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นที่ที่ผมมาร่วมงาน หลายครั้งมาก ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งงานแต่งงาน งานอีเวนท์ที่เขาจัดกันบ่อยมากทุกเสาร์ Night at Museum มี งานอีเวนต์ต่างๆเกี่ยวกับงานแมวผมก็เคยพาส้มหยุดมาออกที่นี่แล้ว ก็รู้สึกว่าเป็นการรวมผู้คนที่ค่อนข้างจะแบบ เหมือนโหยหาพื้นที่สาธารณะ
ตัวสถาปัตยกรรมมันเป็นเหมือนกับหนึ่งในประจักษ์พยานทางกาลเวลาที่สำคัญ ว่าตลอดการเปลี่ยนแปลงที่ผ่านมาเนี่ยเราเปลี่ยนอะไรบ้าง อะไรมันเข้ามาหาเราบ้าง โดยและสังคมมันเป็นไปอย่างไร มุมมองของคนต่อเทคโนโลยีหรือว่า ความสมัยใหม่การเปลี่ยนแปลงไปยังไงเนี่ยอาคารเนี่ยมันสามารถสะท้อนสิ่งเหล่านั้นได้
โอกาสเปิดบ้านฉลอง100 ปีตึกเรายังมีกิจกรรมอีกมากมายในชื่อเสาสนามชัย ทั้งการแสดงดนตรีศิลปะ งานเสวนาประวัติศาสตร์ และกิจกรรมนำชมตึกมิวเซียมสยาม จัดทุกวันเสาร์ต้นเดือนจนถึงเดือนพฤศจิกายน 2565
ท้องฟ้ากลายเป็นสีแดงเพลิงเลยครับ เสียงก็ดังกึกก้องกัมปนาททั่วลำน้ำเจ้า